ไปเที่ยวด้วยกันบ่อย แล้วก็ทำธุรกิจมืดด้วยกันบ่อย อันนี้มันมีข้อมูลอยู่แล้ว นี่เดี๋ยวจะมีตอนบ่ายจะมีคนมาด้วยสำคัญอีกคนหนึ่ง วันนี้มีหลายคนแต่วันนี้คนนี้สำคัญเพราะว่าจะเปิดเบื้องหลังคนที่เป็นทนายความที่อยู่กุนซือวางแผนให้คนบนเรือ เดี๋ยวเปิดหมดแหละเพราะเราได้พยานสำคัญมาอยู่แล้วตำรวจเขาก็มาให้การแล้วว่าไม่เห็นแตงโมตกท้ายเรือ
อัปเดต
ก็เลยไปสอบแอนนาในเรือนจำว่าใครเกี่ยวข้องบ้างแต่เรามีคลิปวิดีโอแล้วล่ะคลิปวิดีโอแม่เล้าอ่ะ ว่าเอาเด็กไปส่งให้ฝรั่งส่งให้พวกนักการเมืองส่งให้กับคนมีสี เรามีภาพอยู่แล้วล่ะไอ้ตัวนี้ตัวแสบอยู่แล้ว
สรุปว่าแม่เล้ามีสองคน
มีสองคน อันนี้ไม่ต้องห่วงหรอกมีวิดีโอ อยู่แล้วว่า ก็ส่งเด็กไปให้เขาดูคือเหมือนผมต้องการเด็กใช่ไหมคุณก็ส่งรูปนี้ไปให้เขาดูว่าสนใจเด็กคนนี้ไหมแล้วก็ส่งเป็นคลิปโป๊ไปดูเลยว่าร่วมเพศอย่างนี้อย่างนี้ บางคนร่วมเพศเสร็จก็เอาภาพร่วมเพศให้ดูเลยว่า สนใจอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหม เนี่ย
พี่อัดได้มาจากไหนคะเนี่ย
เรามีอยู่ในโทรศัพท์มือถือแตงโม
ฮะ
อยู่ในโทรศัพท์มือถือแตงโมเรามีอยู่คนส่ง
อ๋อหมายถึงว่าเจอจากในไลน์
เจอจากในโทรศัพท์มือถือแตงโมเอางี้
อืม
ที่คนนิ่งมา
อ๋อ
ว่าใครเป็นคนส่งแล้วก็เอาไปติดต่อยังไงใครยังไงใครร่วมบ้างมีหมดแหละ
อือฮึซึ่งถ้าไปสอบที่แอนนาก็จะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแม่เล้าสองคนนี้
ก็ได้หลายเรื่องแหละถ้าสอบแอนนา เพราะตอนนี้เขาป่วยอยู่ ก็เลยเดี๋ยวจะสอบหมดแหละมีทั้ง ตั้มอ้ำแยม มีทั้ง แอนนา สอบหมดแหละ นะ
แล้วแม่เล้าสองคนนี้ตัวเล็กกับตัวใหญ่เขาอยู่ในวงการบันเทิงใช่ไหมคะ
อยู่วงการบันเทิงหมดเลยพวกนี้พวกหาแดกกับ เอาเด็กไปขายพวกเสียพวกอะไร รู้กันนานแล้ว ต้นตออยู่ที่ทองหล่อเอางี้ป่ะ สถานที่นัดพบกันทองหล่อ สถานบันเทิงทองหล่อ เรารู้หมดแหละแล้วว่าใครทำอะไร นั้นไม่ต้องห่วงหรอกว่า มันมีอะไรเยอะที่ยังไม่บอกแค่นั้นเองตอนนี้ก็บอกให้นิดนึง
เห็นพี่อัดหายไปนานๆเงียบๆแต่ก็ข้อมูลเพียบเหมือน
ไม่จริงๆเรามีหมดแล้วล่ะเพียงแต่ว่า ก็ค่อย เก็บไป แต่นี่ไงเขาเก็บเขาทำงานไปเยอะแล้ว เราสามารถสรุปได้ว่าค้ามนุษย์ถึงบอกไงว่าค้ามนุษย์ยาเสพติดออนไลน์ รถหรู เรารู้หมดอยู่แล้ว
ไอ้ว่าค้ามนุษย์นี่ก็หมายถึง การที่ส่งเด็กไปให้
ก็เนี่ยพวกไอ้กลุ่มดาราพวกเนี้ยเอาเด็กไปขายไง เอาเด็กเอาพวกนางงาม นะนางงามพวกตกรอบอ่ะเอาพวกเด็กเอ็นพวกเด็กชาวบ้าน เนี่ยไปขายพวกฝรั่ง ขายทั่วราชอาณาจักรอ่ะพวกเนี้ยเอเย่นเป็นเอเย่น
คนที่ส่งให้เนี่ยนอกจากนางงามเด็กเอ็นแล้วมีคนวงการบันเทิง
มีดิก็เอาพวกดาราบนดารา
ดาราก็มี
ที่ตกอับอ่ะเอาไปขายบริการทางเพศ ก็เข้าขายค้ามนุษย์
พอบอกยอดได้ไหมคะว่าเขาขายทีนึงได้
ผมไม่รู้ยอดหรอกแต่เดี๋ยววันนี้ตัวเลขมันมาเดี๋ยวมาดูเอาเดี๋ยวจะมีการ คุยกันตัวเลขกับDSI